สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับแอดมินมังกรอีกแล้วนะครับวันนี้จะพามาชมรถเข้าใหม่เลยนะครับคันนี้เพิ่งลงจากเทรลเลอร์เมื่อเช้าเลยนะครับเป็น Toyota Hilux Revo ปี สองพันสิบแปด นะครับลูกค้ามาในโทนสีดำนะครับรถมือเดียวไม่ หนึ่งแสน สามหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับลูกค้ารถสี่ปีนะครับขับ หนึ่งแสน กว่ากิโลนะครับคันนี้เปลี่ยนแม็กจัดทรงมาให้เรียบร้อยนะครับแม็กเป็น ซี อี สีทองนะครับ สีทองถ้าล้างหน่อยนะครับหล่อแน่นอนนะครับคันนี้คันนี้ไฟหน้าได้ไฟหลอดไส้ฮาโลเจนธรรมดานะครับมีไฟเลี้ยวมาให้ภายในตัวโคมนะครับกระจังหน้าสีดำตัดกับโครเมียมนะครับตรงกลางมีโลโก้ของ Toyota มาให้นะครับกันชนนะครับจะเป็นสีเงินนะครับตัดกับสีดำด้านนะครับตัวกันชนด้านหน้านะครับคันนี้เป็นโฉม ก่อนเป็นโฉมใหม่นะครับเป็นปี สองพันสิบแปด นะครับก่อนเปลี่ยนโฉมใหม่นะครับ มาชมกันที่ด้านข้างกันนะครับคันนี้มีซุ้มล้อนะครับมาให้นะครับเป็นสีดำด้านนะครับอย่างที่บอกไปคันนี้เปลี่ยนล้อแม็กมาให้นะครับทั้งสี่ล้อเลยนะครับ เป็นแม็กขอบสิบแปดสีทองนะครับ ยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยนะครับลูกค้าเพิ่งลงจากเทรลเลอร์เมื่อเช้าเลยนะครับ อ่ะตัวกระจกมองข้างนะครับเป็นโครเมียมตัดกับสีดำมีไฟเลี้ยวปลายกระจกมาให้ด้วยนะครับที่เปิดประตูโครเมียม คิ้วกันสาดติดมาให้เรียบร้อยนะครับด้านหลังก็ แม็กขอบสิบแปดเช่นเดียวกันนะครับคันนี้เปลี่ยนท่อมาให้ด้วยนะครับ คันนี้เปลี่ยนท่อมาให้ด้วยแล้วก็มีวัดบูทมาให้ด้วยนะครับตัวนี้ภายในรถนะครับเดี๋ยวแอดมินนะครับจะให้ฟังเสียงกันนะครับ สำหรับเสียงท่อนะครับก็จะประมาณนี้นะครับไม่ดังจนเกินไปนะครับเสียงกำลังเพาะเลยนะครับลูกค้า โคมด้านหลังนะครับมีไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอยมาให้ภายในตัวโคมนะครับไฟเบรกดวงที่สามก็มีมาให้นะครับตรงกลางที่เปิดกระบะเป็นตัวโครเมียมนะครับตัวกระบะก็เปิดใช้งานในปกตินะครับคันนี้เปลี่ยนท่อใหม่ทั้งเส้นเลยนะครับลูกค้าสวยมากคันนี้ เดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับว่ามีอะไรมาให้เราบ้างนะครับตอนนี้ก็เปิดประตูออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ มาชมประตูฝั่งคนขับกันก่อนนะครับประตูฝั่งคนขับมีที่ลดกระจกทั้งสองฝั่งนะครับฝั่งคนขับเป็นแบบออโต้มีที่พับกระจกมองข้างมาให้นะครับแล้วก็ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับปรับได้สี่ทิศทางนะครับตรงนี้ก็เป็นที่ล็อกประตูนะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับด้านล่างก็มีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำมาให้นะครับมีลำโพงมาให้หนึ่งตัว ประตูแคบด้านหลังนะครับมีเข็มขัดนิรภัยนะครับระบบ safety นะครับใช้งานได้ปกตินะครับตัวเข็มขัดนะครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นที่เปิดประตูแคบนะครับใช้งานได้ปกติมีลำโพงหนึ่งตัวมีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำมีมาให้หนึ่งช่องนะครับแล้วก็คันนี้เบาะด้านหลังนะครับเบาะแคบเป็นเบาะหนังสังเคราะห์สีดำนะครับ มีความนุ่มอยู่ในตัวนะครับแล้วก็สามารถ ดึงเปิดออกมาได้แบบนี้เลยนะครับมันจะมีช่องเก็บแม่แรงนะครับมาให้นะครับ จะมีแม่แรงอยู่นะครับ ฝั่งนี้เป็นแม่แรงอีกฝั่งนึงนะครับ จะเป็น อุปกรณ์เปลี่ยนล้ออะไหล่นะครับ ลูกค้ามีมาให้นะครับ แล้วก็ตรงนี้ ที่พักหลังนะครับ หุ้มด้วยผ้าสีดำนะครับ ลูกค้า หุ้มผ้าสีดำนะครับ สำหรับเบาะด้านหน้านะครับ ได้เป็นผ้ากำมะหยี่สีดำนะครับ มีลวดลาย อยู่ในตัวผ้านะครับ เบาะตัวนี้นะครับ เป็นเบาะเดิมจากโรงงานเลยนะครับ ลูกค้ามีความนุ่มอยู่พอสมควรนะครับ มีที่พักศีรษะให้นะครับ ตัวเบาะนะครับว่าปรับแมนนวลนะครับ ปรับใช้มือนะครับ ยังไม่ใช่ระบบไฟฟ้านะครับ พวงมาลัยนะครับ ได้เป็นพวงมาลัยธรรมดานะครับ ยังไม่ใช่พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ ลูกค้าคันนี้มีวัด boost ให้ด้วยนะครับ ตัววัด boost ใช้งานได้ปกตินะครับ วัด boost ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ลูกค้าไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัววัด boost นะครับ เลขไมล์อย่างที่บอกไปนะครับ วิ่ง หนึ่งแสน สามหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ ลูกค้าแล้วก็ตัว วงกลมซ้ายมือนะครับ จะเป็นวัดรอบเครื่องนะครับ แล้วก็อุณหภูมิของตัวเครื่องยนต์นะครับ ขวามือจะเป็นความเร็วของตัวรถ แล้วก็ปริมาณน้ำมันนะครับ สัญลักษณ์ต่างๆของตัวรถนะครับ มีตรงกลางมาให้เลยนะครับ ถัดเข้าไปคอนโซลตรงกลางนะครับ คอนโซลตรงกลางจะมีช่องแอร์มาให้นะครับสองช่อง ตรงกลางก็จะเป็นนาฬิกาบอกเวลานะครับ แล้วก็พร้อมกับปุ่มไฟฉุกเฉินนะครับ ตรงนี้มีปุ่มไฟฉุกเฉินมาให้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับ ลูกค้า ถัดมาเป็นเครื่องเล่นเสียงนะครับ เสียบ เอ ยู เอ็กซ์ กับ ยู เอส บี ได้นะครับ ลูกค้าฟัง เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม ได้ปกตินะครับ คราวนี้ยังไม่ใช่หน้าจอทัชสกรีนนะครับ เป็นเครื่องเล่นเสียงธรรมดานะครับ ถัดมาด้านล่างเป็นระบบแอร์นะครับ ปรับทิศทางของตัวแอร์ได้นะครับ ตาม สัญลักษณ์ที่มันขึ้นอยู่ให้เราเลยนะครับ ปรับความแรงของพัดลมได้สี่ระดับ ปรับอุณหภูมิของตัวแอร์ได้ปกตินะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้จะมี ช่องเสียบชาร์จไฟนะครับ มีมาให้สองช่องเลยนะครับ ทางซ้ายและขวานะครับ แล้วก็จะมีช่องว่างของเล็กๆนะครับ มีมาให้นะครับ ก็กว้างพอสมควรนะครับ วางโทรศัพท์มือถือกระเป๋าเงินของจิปาถะต่างๆ วางได้ตรงนี้เลยนะครับ ถัดมาเป็นตัวเกียร์นะครับคันนี้เป็นเกียร์ห้า speed นะครับ ลูกค้าเกียร์ถอยอยู่ด้านล่างขวามือนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ห้า speed นะครับ ถัดมานะครับจะเป็นโหมดของตัว รถนะครับ มี Eco Mode นะครับ โหมดประหยัดน้ำมันนะครับ แล้วก็ Power Mode เป็นโหมดเพิ่มประสิทธิภาพของตัวรถนะครับ ถัดมาจะเป็นช่องวางแก้วน้ำนะครับ มีมาให้หนึ่งช่องนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นเบรกมือนะครับ ตัวเบรกมือก็ใช้งานได้ปกตินะครับ ลูกค้าสัญลักษณ์โชว์ตรงหน้าปัดปกติเลยนะครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวเบรกมือของเรานะครับ ที่พักแขนนะครับเป็นพลาสติกนะครับ สามารถเปิดออกมาเป็นช่องวางของได้ด้วยนะครับ ลูกค้าด้านบนก็มียันมาให้อีกแล้วนะครับคันนี้เป็นยัน ไม่รู้หลวงพ่อไหนนะครับ แต่ว่าสวยมากนะครับ ยันนะครับ เป็นความเชื่อของชาวพุทธเรานะครับ ขับรถปลอดภัยนะครับ และตรงนี้ก็จะมีช่องเก็บแว่นตานะครับ มีมาให้หนึ่งช่องนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเปิดไฟปิดไฟนะครับ ไฟเพดานนะครับ ใช้งานในปกตินะครับ ที่บังแดดมีมาให้ทั้งสองฝั่งนะครับ แต่ข้างคนขับจะมีกระจกมาให้ด้วยนะครับ ลูกค้า กี่นาทีแล้วครับ ปิดเลยไหม หากลูกค้าท่านใดกำลังมองหารถกระบะซิ่งนะครับเอาไว้ใช้งานของรีโวนะครับคันนี้ มีวัดบูทเปลี่ยนท่อมาให้นะครับลูกค้า แล้วก็เปลี่ยนแม็กมาให้จัดทรงมาให้เรียบร้อยนะครับสำหรับลูกค้าเครดิตดีนะครับฟรีดาวไปเลยนะครับออกรถนะครับง่ายมากนะครับเครดิตดีฟรีดาวแล้วก็ไม่ต้อง ใช้คนค้ำนะครับหากลูกค้าท่านใดสนใจอยากจองรถนะครับคุยกับเซลล์หรือคุยกับแอดมินจบแล้วอยากสนใจอยากจองนะครับมีการจองอยู่สองวิธีนะครับวิธีแรกคือจองเงินสดนะครับเข้ามาจองได้ที่สาขาทุกสาขาของประเสริฐผลเลยนะครับแล้วทางเซลล์นะครับจะออกใบเสร็จการจองรถให้นะครับวิธีที่สองนะครับโอนจองผ่านบัญชีนะครับแต่ชื่อบัญชีนะครับต้องเป็นชื่อของบริษัทประเสริฐผลสกลนครเท่านั้นนะครับหากลูกค้าโอนจองมาเป็นชื่อเซลล์ชื่อบุคคลที่เกี่ยวข้องกับบริษัทประเสริฐผลนะครับหากมีปัญหามาในภายหลังนะครับทางบริษัทเราไม่รับผิดชอบใดๆทั้งสิ้นนะครับฝากไว้ด้วยนะครับรถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาไม่แท้ทุกคันไม่มีก็ต้องมาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ